เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายนายเทพฤทธิ์ ฤทธิณรงค์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ นางชยาทิพย์โควินทเศรษฐ์ ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานชุมชน สาม ลงพื้นที่ตลาดสดห้วยขวาง เพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่ผู้ที่เข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในวันที่ หก และ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ จำนวน สามร้อย คน ณ บริเวณสนามกีฬาห้วยขวาง เขตดินแดง สืบเนื่องมาจากพบผู้ติดเชื้อซึ่งเป็นผู้ประกอบการค้าในตลาดสดห้วยขวาง จำนวน เก้า ราย ในเบื้องต้นสำนักงานเคหะนครหลวงสาขาห้วยขวาง ได้หารือร่วมกับสำนักงานเขตดินแดงและศูนย์บริการสาธารณสุข ห้าสิบสอง เพื่อดำเนินการปิดตลาดในวันที่ สองถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ผ่านมา พร้อมทั้งทำความสะอาดและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งบริเวณอาคารพักอาศัยและตลาดสด และเมื่อพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจึงเลื่อนกำหนดการเปิดตลาดเป็นวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ รวมทั้งยังประสานแจ้งไปยังโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล เพื่อลงพื้นที่ตลาดสดห้วยขวาง ดำเนินการตรวจคัดกรองเชิงรุกหาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับกลุ่มผู้ค้าขายในตลาดสดห้วยขวาง จำนวน สามร้อย ราย และจะเร่งดำเนินการตรวจเชิงรุกอย่างต่อเนื่องอีกครั้งในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ จำนวน สามร้อย ราย ณ บริเวณสนามกีฬาห้วยขวางดินแดงกรุงเทพ
วันนี้ได้รับมอบจากท่านผู้ว่าการการแห่งชาตินะครับให้นำพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดห้วยฝางนะครับเอ่อมาตรวจหาเชื้อไวรัส โคโรนานะครับหรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเป็นมาตรการป้องกัน ความปลอดภัยให้ประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของวันนี้เราจะก็มาตรวจเอ่อเชิงลึก ซึ่งตลาดสดห้วยฝางนี่มีประมาณหกร้อยหกสิบหกแผงนะครับนะครับแล้วก็ในตลาดสดห้วยฝางนี่เราได้มีการล้างตลาดนะครับไปแล้วนะครับ แล้วก็กำหนดระยะทางเข้าทางออกนะครับมีมาตรการในการตรวจวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็มีการแจก แอลกอฮอล์กับเจลล้างมือนะก่อนที่จะเข้าไปจับจ่ายซื้อของนะครับในส่วนของตัวอาคารสามสิบแปดอาคารเนี่ยเราก็มีการล้างเฟสแล้วนะครับประมาณยี่สิบอาคารนะเหลืออีกสิบแปดอาคารก็จะดำเนินการล้างเสร็จคิดว่าน่าจะประมาณวันเสาร์นี้ก็คงจะน่าจะล้างเสร็จนะครับ
ในส่วนของ ชุมชนนะครับ เราก็ได้ ประกาศเสียงตามสายทุกวันเพื่อที่จะให้ ประชาชนได้รับทราบนะครับว่า เราจะต้องมีมาตรการอย่างไรที่จะอยู่กันให้ให้ปลอดภัยจากโรคระบาดนี้นะครับทั้งเรื่องของน้ำยาเรื่องของ ของกินของใช้ที่ผู้ป่วยจะต้องกักตัวนะครับก็การเคหะก็ได้ มอบสิ่งของพวกนี้ไว้สำหรับให้ผู้อาศัยได้กักตัว
ทุกวันนะครับเราจะมีการประชาสัมพันธ์หลังเคารพธงชาติทุกครั้งว่า ร้านแต่ละร้านเนี่ยเรามีเจลแอลกอฮอล์ไว้เพื่อบริการให้กับลูกค้าที่มาที่มาใช้บริการนะครับ เราประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการผู้ค้าและผู้มาซื้อสินค้าในตลาดปิดแมสมาตลอดนะครับมาตรการนี้เราทำมาตลอดทางตลาดเองก็มีมาตรการกวดขันเรื่องอย่างนี้มาตลอดว่าห้ามมีการสังสรรค์บนตลาดนะครับเสร็จจากงานแล้วปิดร้านทำความสะอาด ทุกร้านมีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการครับ